กรณีหมอบีนะครับว่ามีเส้นทางการเงินบอกว่ามีการระดมทุนมีการระดมเงินพอมีคนมาบริจาคคนมาทำบุญไปยังวัดพระบาทน้ำพุที่จังหวัดลพบุรีแล้วมีการกล่าวหาว่าหมอบีเนี่ยเหมือนกับเรียกรับเงินด้วยนะ 100% ให้วัด 70% อีก 30% เข้ากระเป๋าตัวเองเมื่อวานนี้หมอบีก็เข้าไปให้ข้อมูลกับกองปราบนะครับขณะเดียวกันตอนนี้จากเส้นทางการเงินปรากฏว่าที่ได้จากหมอบีไม่ตรงกับที่แจ้งกับหลวงพ่ออลงกตนะครับก็เลยต้องมีการเรียกพยานอีกหลายปากมาสอบปากคำเพื่อมาซักถามให้เกิดความกระจ่างครับ
แค่ต้องการอยากจะให้เกิดคำถามกับสังคมและให้สังคมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาค่ะ
ข้อมูลจากหมอบีมันทำให้เราดูไม่โปร่งใสหรือเปล่าฮะเขาบอกว่า
แล้วเรามี
ก็
เงินอยู่กับเรานานที่สุดนะครับ
ไม่ใช่เลขาไงคะฉะนั้นคือจะยังไงก็ไม่ใช่เลขาอยู่ดีอะค่ะเพราะตัวนะคะ
มีความสัมพันธ์ไงกับหมอบีฮะ
ก็เป็นแค่จิตอาสาไงคะ ค่ะ
แล้วหมอบีนี่เขารู้ถึงกับพระจริงๆไหมพี่
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
จากข้อ
พยานปากนี้เป็นหนึ่งในคนที่เคยร่วมงานกับหมอบีเธอยืนยันว่าเธอไม่ใช่อดีตเลขาหมอบีนะแต่เป็นจิตอาสาคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะอยากจะให้สังคมเนี่ยช่วยกันตรวจสอบครับว่ามีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องจริงหรือไม่ซึ่งถ้าเกิดฟังคำชี้แจงจากหมอบีผ่านสื่อเนี่ยได้ยืนยันหลายประเด็นนะครับเช่นเขาอ้างว่าไม่ได้ยักยอกเงินนะแล้วก็ไม่มีเรื่อง 70-30 ด้วยเงินที่ได้มาเนี่ยมาจากการบริจาคถวายครบ 100% และที่ถวายเป็นเงินสดเนี่ยเพราะว่านำไปใช้ต่อสะดวกแล้วอ้างว่าเป็นดำริของหลวงพ่อแล้วตัวของหมอบีเองก็ต้องการถวายเงินให้หลวงพ่อไม่ใช่ถวายให้วัดครับ
ส่วนข้อสงสัยต่างๆของโซเชียลก็ตอบหลายเรื่องนะคะ อย่างเช่นยืนยันว่าที่บ้านเนี่ยมีฐานะดี มีรถใช้แล้วหลายคัน บ้านที่ซื้อจริงมูลค่าคือ 30 ล้านบาท รายได้มาจากสินน้ำใจ ส่วนเรื่องการเปิดบัญชีที่ใช้ชื่อของตัวเอง เพราะว่าการทำมูลนิธิต้องมีวัตถุประสงค์ และการดำเนินการส่วนใหญ่ก็เป็นดำริของหลวงพ่อ และนี่แหละค่ะเลยเป็นที่มาต้องส่งผู้สื่อข่าวคุณสราวุธไปถามเรื่องนี้กับหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุที่ท่านเนี่ยไปแสดงธรรมเทศนาที่สมุทรปราการ บอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการถวายเงินสด ยืนยันว่าไม่เคยกำหนดว่าต้องเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ
หลวงพ่อยังไงก็ได้ลูกแต่หลวงพ่อไม่เคยไปสั่งเขาว่าต้องเอาเงินสดไม่ใช่แน่นอนลูก
เป็นคนเอามาให้เองตั้งแต่แรก
ถูกจ้ะมันอย่างปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดไงลูก
เราก็เลย
ไปทำกิจกรรมอะไรแต่ว่าคนมา100 คน1,000 คนน่ะคนถวายเขาก็ถวายหลวงพ่อเลยหลวงพ่อไม่สะดวกด้วยซ้ำไปลูก ลองนึกดูจะไม่ให้หลวงพ่อถือเงินกลับไปวัดทำไมใช่ไหมลูก
เนี่ยด้านรองผู้บังคับการปราบปรามบอกว่าจากการตรวจสอบหลักฐานการเงินปี 2564 จนถึงปัจจุบันเนี่ย 4 ปีแล้วนะเพราะว่ามีการเบิกถอนเงินไป100
ค่ะ
กว่าครั้งเป็นเงินรวมกว่า 200 ล้านบาทครับส่วนในช่วงปี 62 ถึง 63 ตอนนี้ระหว่างการตรวจสอบส่วนหลักฐานที่เจ้าตัวเอามาแสดงเมื่อวานเนี่ยจะนำกลับไปตรวจเทียบอีกทีหนึ่งครับก่อนพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิด ที่ต้องมีการดำเนินคดีหรือไม่ครับ
ด้านทนายเกิดผลก็เตรียมเอกสารรายละเอียดการดำเนินการแต่ละโครงการที่หมอบีนำมาให้หลวงพ่อเซ็นไปให้พนักงานสอบสวนพิจารณาค่ะยอมรับว่าข้อมูลที่ตรวจสอบได้เนี่ยมีที่ตรงและก็ไม่ตรงกับการให้ข้อมูลของหมอบีโดยเฉพาะเรื่องยอดเงินบริจาคขาดไปอยู่กว่า 5,400,000 บาทขณะเดียวกันก็ยอมรับว่ากังวลใจที่หลวงพ่อรู้ไม่เท่าทันเรื่องนี้ค่ะ
ก็ว่าไปตามพยานหลักฐานเอาให้ชัดนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ